ความฝันของเด็กบ้านนอกที่ได้เข้ามาเฮ็ดงานในกรุงเทพจั่งผม ก็แค่เก็บเงินเก็บทองส่งให้บ้าน บ่เคยคิดเคยฝันว่าโชคชะตาสินำพาให้มาพบเจอ ความรัก
โอ้ยวิ่งเร็วๆ ตายตายตายโอ้ย
โอ้ขอโทษครับเจ๊
ให้มันเร็วๆนัดฉันไม่เคยเป็นเวลาเวลาแล้วจะต้องมารออู้ตาย
ฝนตกอะครับ
อ่ะมาดูห้อง ห้องเนี่ยมันจะมีห้องไม่มีหน้าต่างเนี่ยห้าร้อยห้องที่มีหน้าต่างเนี่ยพันสองห้องแสงเช้าเนี่ยพันแปดห้องสองพันเนี่ยแสงเย็น
เดี๋ยวครับ แสงเนี่ยมันเกี่ยวกับราคาห้องด้วยเหรอ
เกี่ยวสิ แสงเนี่ยมันเป็น privilege ของชีวิต ถ้าแสงตกถึงห้องเนี่ยมันบ่งบอกถึงฐานะ ถ้าอยากได้สังเคราะห์แสงเยอะๆก็สองพัน
คนหรือดอกหน้าวัว
เธอว่าฉันเหรอ
ชมครับว่าสวยมันดอกไม้เลยครับ
อ่าเอามาดูห้องเนี่ย อ่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้อยู่กับใครหรอมีฟงมีแฟนมาอยู่ด้วยปะเนี่ย
ผมอยู่คนเดียวครับไม่มีแฟนหรอก
หน้าตาแบบนี้เดี๋ยวก็มี
ใครเขาจะมาเอาหนุ่มโรงงานเช่าห้องแสงน้อยแบบผมอะ
อืม ใครไม่เอาเจ๊เอา เดือนไหนเดือดร้อนก็มาเคาะห้องเจ๊ เจ๊พูดจริงนะ
โอ้ย
อ่านี่ทุกคนทุกคน หยุดทำงานกันแป๊บหนึ่ง วันนี้เนี่ยเฮียมีผู้จัดการคนใหม่จะมาแนะนำ ฟ้าคราม นี่คือฟ้าคราม ลูกชายคนเดียวของเฮียเองนะซึ่งต่อไปนี้เนี่ยเขาจะเข้ามาบริหารโรงงานชุดชั้นในจินตลีลา
ผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดติดปัญหาอะไรก็สามารถมาหาผมได้ที่ห้องเลยครับ
เอาละทุกคนทำงานกันต่อได้
วาสนาผู้ใดเนาะจะได้สมัคร เจ้าว่าอย่างคุณฟ้าข้ามเนี่ยสเปคเป็นยังไงนะ
เขาคงมักคนงามๆรวย สมฐานะเขาละ
โอ้ยแต่ก็บ่แน่เด้สูเพื่อเขาอยากกินของป่าของเผ็ดแบบเฮานั่น อาหารข้างทาง จังไดมันก็แซ่บกว่าอาหารภัตตาคารจ้า
โอ้ย เรื่องจั่งซั้นน่ะ มันก็มีแต่ในละครเย็นเท่านั้นล่ะ ฐานะการศึกษา นามสกุลใหญ่โตจั่งซั้นน่ะ เขาบ่มองเราหรอก ไปเฮ็ดงาน เก็บเงินเลี้ยงเจ้าของดีกว่า
ชัดเกิน
เออทำงาน
เฮ้ย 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 คุณฟ้าคามครับ ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ
ไอ้แว่นนี่มัน limited edition นะครับ น่าจะหาไม่ได้อีกแล้ว
งั้นไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมซ่อมให้คุณฟ้าคามนะครับ ก็ไปซ่อมครับ
ไม่เป็นไรครับ คงซ่อมไม่ได้แล้ว งั้นผมทิ้งเลยแล้วกัน
งั้นคุณฟ้าคามอยากให้ผมชดใช้ยังไงอ่ะ บอกมาได้เลยนะครับ ผมรู้สึกผิดจริงๆครับ
ทำอะไรก็ได้ครับ
ครับ
งั้นผมจะจำไว้นะครับ เดี๋ยวคุณได้ชดใช้แน่นอน
เบ้อ แน่ อยู่คนเดียวก็ยังจะเล่นเนาะกู
เขาจี
ครับครับ
คุณฟ้าคามเรียกพบ
คุณรู้ใช่ไหม ว่าผมเรียกคุณมาที่นี่ทำไม
รู้ครับ
ที่โรงงานของเรา จะไม่ทนกับพนักงานที่ไม่มีความรับผิดชอบ
คุณฟ้าคามครับ ผมขอโทษนะครับ แต่ให้ผมทำอะไรก็ได้อะ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ ขอร้องนะคุณฟ้าคามให้โอกาสผมนะครับ ป่วยผมมันก็ป่วยอะน้องผมก็อยากได้ชุดใหม่พ่ออยากได้จักรยาน หลังคาบ้านรั่วที่นาก็ถูกยึดแล้วครับ คุณฟ้าคามหล่อใจดีช่วยมีเมตตาด้วยนะครับ ไม่ไม่เอา
แล้วใครบอกว่าผมจะไล่คุณออก ผมแต่งตั้งให้คุณเป็นพนักงานดีเด่นประจำเดือนนี้ นะ ยังไม่พอแค่นั้นนะครับ ผมยังให้โบนัสคุณอีกหนึ่งเดือน
ขอบคุณคุณฟ้าคามนะครับ คุณฟ้าคามหล่อใจดีมีเมตตาโคตรเทพโคตร perfect เลยครับ
ตุ๊กตา ทำไมคุณถึงทำอย่างเงี้ย คุณทำแบบนี้ได้ไง
ก็บอกแล้วว่าไม่มีอะไร
อุ้ย อุ้ย นั่นมันคนฝ่าข้ามก็แฟนตัวนั้น
วิถ้าทางทะเลาะกันใหญ่โตขอเสือกหน่อยสิ
ไม่มีอะไรได้ไง แต่คุณเป็นแฟนผมนะ คุณก็ต้องมีแค่ผมคนเดียวดิ แล้วทำไมคุณไม่นอนกับมันนะไหนคุณบอกว่า เป็นแค่เพื่อนไง
Sorry นะ แต่ตุ๊กตาไม่เชื่อในเรื่องของ single digit อะ ตุ๊กตาเชื่อในเรื่องของ infinity มากกว่า ความสวยของตุ๊กตาเนี่ย ต้องถูกแบ่งปันให้ผู้ชายทั้งโลกได้สัมผัส เก็ตนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตุ๊กตา เดี๋ยว
เป็นแค่ลูกเจ้าของโรงงานชุดชั้นในเนี่ย มันไม่ใหญ่พอสำหรับตุ๊กตาหรอกนะ
อุ้ยสู ขนาดปลาหมึกแถวบนแบบคุณฝ่าข้ามยังถือกบดบีปะนี่ ถ้าเป็นแถวล่างคือกูจะเป็นยังไงวะ
คุณคงเห็นแล้วใช่ไหมครับข้าวจี่ ว่าคนอย่างผมก็ไม่ได้ perfect
อกหักมันก็เรื่องปกตินั่นแหละครับ มีบาดแผลนิดหน่อย แต่ความรู้สึกผมอ่ะ คุณฟ้าคามก็ยัง perfect คือเก่าแหละครับ
แต่มันก็ยังไม่พอกับเขาไงครับ
ผมว่าถ้าเขาไม่เห็นค่า มันก็ถึงเวลาที่คุณฟ้าคามจะต้องลืมเขาแล้วล่ะครับ ฟ้าคามครับ ไป กินลาบกับผมไหมครับ
ได้หา หนึ่งใจได้มาส ดี น้องอยู่ยืนคู่ที่ว่า เพราะการศึกษา
เจตีน่าเพื่อนก็ร้องเพลงเพออยู่เด้นี่เห็นบอกว่าไปประกวดร้องเพลงได้แชมป์สี่พันสมัย นี่ช่วยประเทศชาติตั้งแต่สมัยวิกฤตต้มยำกุ้งน่ะ
ไอ้นี่เรื่องจริงไหมเนี่ย
อุ้ย หน้าตาก็ดีนะ ไม่มีอินเทอร์เน็ตเหรอลูก หนูดูที่ไหนเนี่ยฮะตู้กับข้าวหรือเปล่า แฟนน้องเนี่ยดูไม่ทันโลกเลยนะ
เฮ้ย
ไม่ทันอะไรเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเจ๊ ไม่ใช่แฟน อันนี้เจ้านายผม
เข้าใจ เห็นกันหนุ่งกันหนิงกันนั่งคอเคลียร์เวอร์เจ๊ก็นึกว่าแฟน
ไม่ได้อะไร คือเจ้านายผมอกหัก วันนี้ผมก็เลยเป็นเด็กเอ็นให้เขา
อุ้ย เจเข้าใจพล็อตละครไทย สุดท้ายเดี๋ยวก็รักกัน get feel
เอ่อ น้อง พี่ว่าหน่วยก้านน้องนี่พอได้นะ คือพี่เนี่ยกำลังจะทำ เอ็ม วี พี่สนใจนะ หน้าตาไทยบ้านแบบเนี้ยพี่ว่าโอเคมาเล่น เอ็ม วี พี่น่าจะเหมาะกับพี่
ไปเลย
อันนี้ เล่นอะไรไปครับพูดจริงไหมครับเนี่ย
ทำไมไม่จริงล่ะพี่กำลังทำเพลงทำ เอ็ม วี ง่ายๆเลยไปถ่ายที่ปึกเตียนชะอำอะไรแบบนี้แหละแล้วน้องก็ใส่เป็นแบบสไตล์พี่ว่าน่าจะเป็นแบบกางเกงในตัวเดียวแล้วก็เดินจูจีคอเคลียร์กับพี่พี่ว่าคนดูน่าจะชอบนะไทยบ้านทรงนี้
จริงเชื่อพี่เขา
มาเหอะมาลองดูก่อน
ไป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 
พาพาเพื่อนไป entertain หน่อยเจ๊
เออไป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 เลิศ
ฟ้าสั่งให้ฉัน รักคนที่มีเจ้าของหมดสิทธิ์เรียกร้องรักเอื้ออาทรที่ไหน ไม่มีบัตรทองรักษาคุ้มครองรักษาในใจ
ระวังครับ โอ้ย
ผมขอนอนห้องคุณก่อนนะ ผมขับรถกลับไม่ไหวอะ
ได้ครับงั้นคุณฟ้าคามนอนเตียงเลย เดี๋ยวผมไปนอนพื้นเอง
นอนด้วยกันไม่ดีกว่าเหรอ ผมขอบคุณนะ ที่วันนี้ข้าวจี่ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้น
โอ้ยบ่เป็นหยังหรอกครับ ถือว่าเราหายกันแล้วกัน คุณฟ้าคามก็ ทำให้ผมรู้สึกว่ามี คนที่เห็นคุณค่าของผมเหมือนกันครับ
ตอนไหนอะ
ก็ ตอนที่ ให้ตำแหน่ง พนักงานดีเด่นผมไงครับ
ว้า ไอเราก็นึกว่าอะไร
แล้วนึกว่าอะไรเหรอครับ
ก็นึกว่าข้าวจี่จะชอบผมไง ว่าไง คุณชอบผมหรือเปล่า
แต่มันจับได้ซะแล้ว คุณฟ้าคามไม่ว่าอะไรใช่ไหมครับ ถ้าลูกจ้างจนๆอย่างผมจะชอบคุณอะ ผมรู้ครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ความสุขของคนใช้แรงงานเหนื่อยๆแบบผมอะ ก็คงเป็นการได้ฝันกลางวัน ถึงคนที่ผมรู้ว่ามันไม่มีทางเป็นของผมได้เลยครับ
งั้นผมจะทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ให้มันเป็นไปได้เอง
เมาหรือเปล่าครับ
ถ้าผมบอกว่าผมแกล้งเมา <coughs> นี่จะเอาตำแหน่งสองเดือนติดเลยเหรอครับ นี่พักเที่ยงแล้วนะครับ
พอดีงานมันเร่งอะครับ ผมก็เลยทำไว้ก่อนเลย จะได้ไม่กังวล เออ คุณฟ้าคามครับ ถ้าผมได้เงินโบนัสเมื่อไหร่อ่ะ ผมจะเอาไปซื้อแว่นคืนคุณฟ้าคามนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมซื้อใหม่เองได้ ผมเบื่อแว่นอันนั้นพอดี นี่ต้องขอบคุณข้าวจี่นะ ที่ทำให้ผมได้เปลี่ยนแว่นใหม่ ทำให้ผมได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆ ข้าวจี่อยู่นิ่งๆแป๊บนึงนะครับ
นี่ ดูแลพนักงานดีแบบนี้ทุกคนเลยหรือเปล่าครับ
ก็ไม่นะครับ ก็ดูแลเฉพาะ พนักงานดีเด่น
เรื่องส่วนตัวฉันก็ไม่อยากจะยุ่งหรอกนะ เรามันเป็นแค่พนักงาน ฉันจะไปห้ามคุณฟ้าคามเขาก็ไม่ได้ พนักงานเขาพูดกันให้ทั่ว ว่าคุณฟ้าคามลำเอียงที่ยกตำแหน่งพนักงานดีเด่นให้กับเธอ ทั้งๆที่เธอก็ไม่ได้เก่งจริง แต่เธอแค่ไปนอนกับเขา เธอกำลังทำให้คุณฟ้าครามเสียชื่อเสียง แล้วก็หยุดฝันไปเลยนะ ว่าคุณฟ้าคราม เขาจะเอาเธอเป็นแฟน
ขจี เรื่องของเธอกับเขานั่นมันก็แค่ละครหลังข่าวเธอต้องกลับมาสู่โลกความจริงได้แล้วเด้
ก็ฮู้อยู่ดอก แต่ก็ยังหวังอยู่ ว่าสิได้เป็นหนึ่งในล้านน่ะ
คนเฮาน่ะ มันต้องกลับมาคบคนระดับเดียวกัน ขอจี ฉันมักเธอเด้อขอจี ต่อให้ฉันบ่รอบ่รวยสำคุณฝ่าข้ามนั่น แต่ฉันนั่นก็เห็นให้เธอมีความสุขได้เด้ เขาบ่มีทางเข้าใจดอก ฉันกับเธอนี่ล่ะเหมาะสมกันสุดแล้ว
เข่ง ขอบใจหลายๆเด้อ แต่เฮาอะ บ่อยากเสียหมู่กินตำบักหุ่งนำกันแหม โอ้ยหมู่ ขอบใจหลายๆ เฮ้ย แต่ก็ยังว่าละ พืชอีกก็ถืออีก เฮ้าน่ะต้องเจียมตัวซะบ้าง
แต่เธอก็ได้กินของดีเด้ ไผๆเขาก็อิจฉา
พูดอีกก็ถืออีก คือจังได้กิน lobster นี่ล่ะ แซ่บคัก แต่ก็แพงคักคือกัน กินได้เทื่อเดียวในชีวิตเท่านั้นล่ะ
อืม ว้ายอยากกินเด้บาร์ lobster
เอา
อยากกินได้กุ้งเต้น
เต้นดึบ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 นั่น
เนาะ
ไปเฮ็ดงาน ไป
เอโอบ่เนาะ
เฮ้ย
คุณทำงานไม่เรียบร้อยนะ performance คุณตก
ผมว่างานก็คุณภาพเท่าเดิมนะครับ แถมยังดีกว่าเดิมด้วย
นี่คุณเถียงผมเหรอ ผมเป็นเจ้านายคุณนะเว้ย ผมดูคุณอยู่ตลอด เฮ้ย นี่แค่เรื่องคืนนั้นน่ะ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นนะ
ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นนะครับ
ช่างมันเถอะ ยังไงระหว่างคุณกับผมมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว นานๆทีให้ผมได้กินของถูกข้างทางบ้างก็ดี มันก็พอกินได้นะ แต่จะให้ผมกินตลอดชีวิตก็คงไม่ไหว เสียสุขภาพ
ถ้าจะพูดดูถูกกันขนาดเนี้ย ผมขอลาออกครับ กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว
บอกแล้วความรักคนละชั้นน่ะมันจะเป็นไปได้ไงวะ
ก็มึงไม่ใช่หรอที่ฟินเขาจนแบบเขาเอาไปพูดกันทั้งโรงงานน่ะ
ไม่ต้องคิดมากหรอกเจ๊ ต่อให้เจ๊ไม่เอาไปเมาส์อ่ะ สุดท้ายมันก็จบคือเก่าแบบเดิมนั่นแหละ
โอ้ย น่าสงสารเนาะอย่าเพิ่งท้อไปสิยังมีความรักดีๆรอเราอยู่ทุกภพทุกชาตินะ เมียนบอพวกเราเมียน
มันหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพกุมมาทันบ่คุ้มครอง
มานี่ กูจะร้อง
ก็ผมยังร้องไม่จบอยู่นี่
ก็กูบอกกูจะร้องไงมึงหมดเวลาแล้ว
ก็รอให้ผมร้องจบก่อนคนกำลังเศร้าอยู่เว้ย
ไอสัตว์เนี่ยมึงเศร้าใช่ไหมได้เดี๋ยวกูจัดให้มึงหายเศร้าโอ้ย
ห้ามใครทำร้ายแฟนกู
ผมขอโทษคุณฟ้าคามนะครับ ที่เอาเรื่องคืนนั้นไปอวดเพื่อน แค่ผมไม่รู้ว่า คนอย่างผมจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดคุณแบบนั้นอีกไหม เราก็ไม่รู้ว่า เรื่องคืนนั้นน่ะมันเป็น เพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์หรือว่าความรู้สึกคุณจริงๆ
อย่าคิดอย่างนั้นสิเข้าจี ไอ้เรื่องความรักอะนะ จริงๆมันก็เท่ากันหมดแหละ มันไม่เกี่ยวกับฐานะ หรือว่าอาชีพอะไรหรอก เราก็แค่ผู้ชายสองคน ที่รู้สึกดีต่อกันแค่นั้นเอง ไม่ลาออกเราได้ไหมเนี่ยอยู่เป็นพนักงานดีเด่น ในใจผมต่อไปนะ
อันนี้ผม เอาไปซ่อมให้คุณฟ้าคามครับ มันอาจจะไม่ perfect เหมือนเดิมแต่ว่า ผมว่ามันเหมาะกับคุณฟ้าคามนะครับ
<laughs> เป็นไง แล้วผมหล่อไหม
คนที่จะบอกว่าฮักและพูดว่าฮักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอใช่ไหม
เขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงเพราะเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกฝันที่หนูยังเขียนว่าเสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บ่กล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอา อยากเป็นอะไรอยากบอกให้อ้ายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอ้าย